ของที่ใช้ทำพิธีก็มีมะนาว เทียน ใบพลู ขมิ้น แล้วก็น้ำหนึ่งถัง ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือว่าเพื่อนอะมาตั้งแต่แรกแล้วแต่คือมากับเพื่อนจนเพื่อนอะดีขึ้นเพื่อนก็เลยแนะนำบอกว่าอาบเถอะอาบเถอะแล้วเราก็เลยอาบตามเพื่อน
ตอนแรกไม่กล้าอาบใช่ไหม
ทีนี้ ตอนแรกยังไม่ค่อยกล้าอาบค่ะและทีนี้ก่อนจะมาครั้งแรกก็คือถูกหวยแล้วก็มาแต่มันก็ไม่ได้เยอะมากแต่ก็คือ
อืม ก็ก่อนหน้านั้น
ใช่
โชคลาภไม่เปิดเลย
ใช่ทุกทีโชคลาภอ่ะจะไม่เปิดเลยและทีนี้ครั้งที่สองที่มาก็ถูกหวยอีกก็ได้มาถึงมันจะไม่เยอะแต่เราก็รู้สึกว่าเออเราไม่ต้องฟักทุนนะอะไรนะ
มันเป็นนิมิตหมายที่ดี
ใช่ค่ะใช่ก็เลยรู้สึกว่าครั้งแรกอาบกลับไปก็ยังไม่ค่อยโล่งไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่กลับไปก็รู้สึกว่าหลับดีขึ้น
อืม อืม
ทุกทีจะนอนไม่ค่อยหลับจะเครียดตื่นมาก็จะเครียดจะอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้กลับไปก็หลับดีขึ้นมาครั้งที่สองครั้งเนี้ยค่ะ
อืม
รู้สึกโล่ง
อืม
รู้สึกโล่งเลย
ครั้ง ครั้งแรกตอนอาบน้ำมนต์เนี่ย คิดว่าจะอาเจียนไหม
ครั้งแรกคิดว่าไม่น่าจะอาเจียนเพราะเราไม่น่าเราไม่ได้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราเป็นคนตักบาตรทุกวันเลยทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่าทำสม่ำเสมอไหว้พระทุกวันแต่ทีนี้ครั้งแรกอะอ้วกไม่หยุดเลยอ้วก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 ไม่ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน
อืม แต่พระแม่ก็เคยบอกลูกเอาไว้แล้วว่า
ค่ะ
ที่ลูกอะอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่เปิดอะก็เพราะว่ามีพลังงานบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ตามอยู่
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งดีแล้วก็มีพลังงานที่ไม่ดีด้วยดังนั้นต้องเคลียร์พลังงานที่ไม่ดีให้เขาออกไปซะ
ค่ะ
เราจะได้สว่างขึ้นแล้วมันก็จะได้เปิด ขนาดคิดว่านัดพระแม่ว่าจะมาวันนั้นโชคลาภเปิดเลย
ใช่ตอนแรกคือว่าบอกบอกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปอาบน้ำมนต์ครั้งที่สองก็เลยตกเย็นก็เลยถูกหวย
อืม อืมเหมือนกับองค์ข้างในแล้วก็พระแม่นี่เปิด
ค่ะ
เปิดทางเปิดทรัพย์ให้ได้มาซื้อของทำพิธี
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อืม แล้วมา
ก็เลยรู้สึกดีใช่ค่ะแต่ว่าแต่คือมาแล้วหนูก็บอกว่าแต่ครั้งที่สองหนูไม่ได้ใช้อะไรเยอะเลยนะคะ
เองอืม อืม
ครั้งเนี้ยหนูไม่ได้ใช้อะไรเยอะเลยแบบ
อืม ก็ของมัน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 เบาแล้ว มันต้องใช้ครั้งแรกมันจะแบบ
ค่ะ
มันจะแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อืม แล้วพระแม่เรียกร้องปัจจัยไหมว่าต้องมีการรักษาเนี่ยต้องใช้ปัจจัยเท่านี้เท่านี้
ก็ไม่ได้เรียกร้องอะค่ะ
อืม พยายามแบบช่วยช่วยลูกให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้อะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่ว่าครั้งที่สองครั้งที่สามมันก็จะเบาลงเบาลงแหละเหมือนอย่างที่เขาใจยังว่าทำไมต้องสามครั้งครั้งเดียวหมดไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าครั้งแรกอะหนูอ้วกไม่หยุด แล้วแต่มาครั้งเนี้ย มันไม่ค่อยอ้วกเลยอ้วกแค่ทีเดียวเอง
อืม
ทีสองที
อืม มน
ยังไม่ วันแรกอะ ที่นั่งรถมาหนูก็ปวดหัวมากแล้วปวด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  แล้วมาถึงหน้าบ้านหนูก็อ้วกเลย ยังไม่ทันจะได้ทำอะไรเลยใช่หนู
ยังไม่ทันทำพิธีเลย
หนูอ้วกก่อนเลยหน้าบ้านแล้วมา
อืม
รอบเนี้ย ไม่ปวดหัวมาครั้งเนี้ยไม่ปวดหัวเลย
อืม
แล้วที่หนูก็ยังนั่งคิดเลยว่าเอ้ย
อืม
ครั้งเนี้ยมา
อืม
จริงๆอ่ะหนูน่าจะน่าจะปวดหัว
อืม
แต่ครั้งเนี้ยหนูไม่ปวดหัวเลย
อ่าอ่าก็มันพลังพลังงานมันน้อยลงแล้วไงลูกครั้งแรกพระแม่ถึงต้องแบบใช้เทียนเยอะๆเพราะอะไร
ใช่แล้ว ค่ะ แต่แต่ครั้งเนี้ย อ้วกน้อยอ้วกนิดเดียว
อืม
ไม่ทรมานแต่ครั้งแรกอะ รู้สึกทรมาน เวียนหัวไปหมดเลยอ้วกเวียนหัว
ธาตุหมุนติ้วไปหมดเลยใช่ไหมกลัวด้วยแล้วก็อยากจะหายด้วย
ใช่ค่ะแต่ครั้งเนี้ย ใช่แต่ครั้งเนี้ยอ้วกครั้งแรกปุ๊บก็คือรู้สึกโล่งเลย
วันนี้ พอดื่มน้ำมนต์ล็อตสุดท้ายพระแม่ให้ดื่มน้ำมนต์
ค่ะ
สามแก้วอ้วกไหม
สามแก้ว ไม่อ้วก
แปลกไหม
ใช่
แล้วก็ง่ายด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พระแม่บอกว่าไงว่าดื่มน้ำมนต์สามแก้วนี้แล้วถ้า ถ้า
ถ้าไม่อ้วกก็คือไม่มีอะไรแล้ว
อืม แล้วก็ถ้าอ้วกก็แสดงว่ายังมีอยู่
ใช่ค่ะ
อันนี้อัดไปสามแก้วรอบสุดท้าย ไม่อ้วกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่อ้วกเลย
เออ นั่นแหละปลอดภัยแล้วนะ เห็นไหมความแตกต่างทำไมถึงต้องอาบสามครั้ง ทำไมเราถึงต้องอาบ แล้วทำไมหลังจากที่เรายังไม่เคยอาบกับการอาบ แม้แต่ครั้งแรกอะมันก็แตกต่างแล้ว เข้าใจหรือยังบารมีพระแม่เนี่ยท่านแบบเยอะขนาดไหน ในการที่จะมา ปรับธาตุเปลี่ยนธาตุให้กับเรา ให้กับพลังงานออร่ารังสี พลังงานชะตาของเราที่มันมีกรรมมีพลังแม้กระทั่งสิ่งที่อยู่กับเรา เขาก็ได้ปรับเปลี่ยนไปด้วยลูก
ค่ะ
ถ้าเป็นสิ่งที่เป็นพลังงานอะอย่างเช่นเป็นเป็นกุศลเนี่ย จากพลังงานเขาน้อยเขาก็เพิ่มขึ้น เหมือนได้ได้อานิสงส์ได้พลังจากพระแม่มาด้วย เข้าใจยังอ่าเขาก็ได้ปรับพลังงานเขาด้วย ส่วนพลังงาน ผีสัมภเวสีจิตวิญญาณหรือคูณใสหรือพลังงานที่มันเป็นเอ่ออะไรที่เราไป สัพเพเหระหลงเข้ามาลมเพลลมพัดมา อย่างที่เราไม่รู้ตัว พลังงานเหล่านี้ก็จะได้ปรับเปลี่ยนคลายแปรธาตุออกไป เข้าใจยังลูกเขาก็จะได้ไปในส่วนของเขา เราก็เป็นส่วนของเราเพราะบางทีพลังงานบางตัวเขาก็ไม่ได้อยากอยู่กับเราแต่ไปไม่ได้ไม่รู้จะไปยังไงไม่รู้จะไปที่ไหนกลัวก็เหมือนเราเราก็กลัวจะเอาเราไปลอยแพที่ไหนจะเอาไปลงเหวลงไฟกระทะที่ไหนใช่ไหมแต่เมื่อมาถึงพระแม่เนี่ย
ใช่ค่ะ
พระแม่เป็นพลังงานที่เป็นกุศลพลังบุญบารมีพลังงานที่ว่ากลัวที่ว่าเป็นฤทธิ์ก็คือเหมือนกับว่าทำลาย อวิชชาอกุศลทั้งหลาย เมื่อทำลายได้ปุ๊บมันก็จะเป็นสภาวะ ที่เป็นกุศลเป็นสภาวะธรรมเป็นสภาวะบุญบารมี
ค่ะ
พลังงานที่เป็นสิ่งที่ดีอยู่กับเราก็ได้ปรับเปลี่ยนแม้กระทั่งวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรของเราจากที่อาฆาตเรามาก เขาก็มี คลื่นกระแสพลังงานที่แบบ เมตตา เป็นสภาวะที่อ่อนลงแล้วก็รอเวลา ที่จะได้ไปเหมือนให้ความยุติธรรมไงยังไปไม่ได้ แต่ลูกต้องทำให้เขาตลอดนะแต่เจ้าก็อย่าไปเบียดเบียนเขานะ
ค่ะ
อย่าไปจองเวรจากเขาเพราะการเกือบทำร้ายซึ่งกันและกันมันไม่จบไม่สิ้นแต่เจ้าไปไม่ได้ <coughs> เจ้าก็เหมือนกับอยู่ร่วมกันสร้างบุญกุศลนำพากัน อืมปฏิบัติช่วยร่างร่างก็จะได้ทำบุญให้ช่วยให้เจริญในหน้าที่การงานในการเงินโชคลาภให้ชีวิตมีความสุขเมื่อเขามีความสุขเขาก็ทำบุญเขาปฏิบัติได้อย่างมีความสุข กระแสบุญมันดีมันเสถียรดีกำลังบุญมันมันมันดีมันส่งผลดี ถึงเวลาก็ไปได้ไวขึ้น มันเป็นอย่างนี้ไงลูกอ่าเข้าใจยังอ่ะ
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
นะ แล้วก็จะมีอะไรบอกพระแม่ไหมลูก
ค่ะหนู
เจริญสุขสวัสดี
สวัสดีครับ
วันนี้ลูกเต่า
ครับ
มาอาบน้ำมนต์ครั้งที่สอง อ่า ครั้งแรกกลับไปหลังจากอาบน้ำมนต์ครั้งแรกแล้วกลับไปมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างลูก
ก็ตัวก็เบาขึ้น เพราะตาก็สว่างขึ้น
อืม
แล้วก็ ก็ มีความมั่นใจขึ้นว่า มันแบบ
ทำอะไรเริ่มรู้สึกว่าหัวสมองมันมันโล่งโปร่งขึ้นใช่ไหมลูก
ถือว่าดี ใช่ครับ
อืม แล้วส่องกระจกดูหน้าตัวเองเปลี่ยนแปลงไหม
เบิกบานขึ้นเบิกบาน
อืมเบาตัวขึ้น
ครับ
แล้ววันนี้มาอาบมีความรู้สึกยังไงครั้งที่สอง
รู้สึก สบาย
ต่างจากครั้งแรกไหม
ไม่ ต่างกันมากครับครั้งแรกมันจะแน่นท้องครั้งนี้จะไม่ค่อยแน่น
ต่างกัน ครั้งนี้พระแม่ให้เคี้ยวหมากแล้วก็ให้ ทานน้ำมนต์
ครับ
อาเจียนไหม
ไม่รู้สึกเลยครับต่างกันก่อนมากเลย
ต่างจากครั้งแรก
ครั้งแรกมัน
ครั้งแรกของพลังงานไม่ดี
ครับ
ยังอยู่
ใช่ครับมันก็ไม่อยาก
แล้วเวลาพลังงานที่ดีออก เคลียร์ออกไปหมดแล้วการกินน้ำมนต์กับหมากเนี่ยผิดกันไปเลยใช่ไหมลูก
ครับมันเข้าแล้วมัน จะฝาดปากมากเลยแต่ครั้งนี้เคี้ยวเหมือนกันแต่ไม่รู้สึกอะไรปกติหมดเลย
น้ำมนต์กินไปเป็นยังไงง่ายขึ้นไหม
ง่ายครับไม่ยาก
อืม แล้วก็อาเจียนไหมวันนี้
ไม่มีอาการอาเจียนเลยครับ
วันนี้เฉยๆโล่งโปร่งๆทีนี้เข้าใจหรือยังว่าเวลา
ใช่ครับ
มีพลังงานที่ไม่ดีในตัวเรา กับเวลาไม่มีมันต่างกันมากชัดเจน
ครับ
เวลากินน้ำมนต์ความรู้สึกก็ต่างกันมากเวลามันไม่มีละเคลียร์เหมือนเรากรองธาตุเราสะอาดแล้วแล้วเรากินเข้าไปเนี่ย มันไม่มีพลังงานอะไรมามาต่อต้านเราแล้ว
ครับ
มันต่างกันไหมแล้วรู้สึกโล่งสบายใจขึ้น
ตั้ง ใช่ครับ
ทำให้เรามีความมั่นใจว่าตัวเราเนี่ย มันไม่มีพลังงานที่ ที่เป็น สิ่งลี้ลับที่ในทางที่จะมาเบียดเบียนซ่อนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
รู้สึกสบายใจขึ้นไหมลูก
สบายใจขึ้นครับ
อืม แล้วก็รู้สึกมีจะมีอะไรจะบอกกับพระแม่บ้าง
ก็ไม่มีครับก็คือแปลกว่าเคี้ยวหมากกว่าครั้งก่อนครั้งนี้มัน มันไม่เหมือนกันเลย มันแค่ครั้งแล้วมันฝาดปากแล้วมันสามสี่วันอย่างนี้
ทั้งทั้งที่หมาก
เหมือนกัน
กับ น้ำน้ำมนต์ก็เอามาจากก๊อกเราเป็นคนรินเอง
ใช่ครับ
หมากใบพลูเราก็ซื้อมาเองใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ทุกอย่างของเราซื้อมาเองทุกอย่างเลย
ใช่ครับ แต่มัน
เหมือนกันทั้งพิธีเหมือนกันแต่ทำไมก่อนทำ
ใช่ครับ
ครั้งแรกกับตอนที่ของหมดไปแล้วเนี่ยมันต่างกันสิ้นเชิงเลย เห็นไหมเข้าใจหรือยัง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอออ่ะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันมันมันไม่เจอกับตัวเองมันไม่เข้าใจ แต่ถ้าเจอกับตัวเองแล้วเนี่ยเราเราเหมือนเราเห็นเห็นฝนมามาทำพิธีเนี่ยถ้าเรายังไม่เจอกับตัวเองเราไม่เข้าใจใช่ไหม
ครับ
เราแค่ดูเออเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่เราก็ยังมีความสงสัยใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
แต่เวลาเจอกับตัวเองมามันเป็นยังไงล่ะ
มันก็
มันเป็นสิ่งที่แบบ
แปลก
ถ้าเจอกับตัวไม่เจอกับตัวเองเนี่ย เข้าใจยากเนาะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วเวลาได้ทำพิธีมาเนี่ยมันมันโล่งมันโปร่งมันเปลี่ยนไปเลยไหม
เปลี่ยนเลยครับ
เปลี่ยนไปมากเลยนะโล่งโปร่งเบาตัว
ครับ
นี่ไงเราต้องพิจารณา ความรู้สึกของเราด้วยตัวเราเองไอ้ตัวเดิมใหม่ปนเปื้อนกับเราเป็นอะไรนะเราเป็นอะไร
ชอบ
เออนะเออแล้วก็เดี๋ยวก็นัดวันมาอัดอีกครั้งหนึ่งนะลูกนะอืม
ครับ
ครั้งที่สามก็ เรา อย่างแรกเลยเรามีความมั่นใจมากขึ้น ว่าเราโล่งแล้วบางทีเรายังพูดเฮ้ยเรามีหรือเปล่าไอ้ที่อยู่กับเรามันใช่หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คิดไหมว่า
คิด
ที่เพื่อนอ้วกอะแล้วที่อยู่กับเรามันแล้วคือเรามีไหมอะไรอย่างเงี้ยอยากให้พระแม่เปิดธาตุ ถ้าเปิดธาตุออกมาพระแม่ก็คอยให้กำลังใจเราบอกนะบอกตลอดใช่ไหมว่าเนี่ยถ้าเรามีอาการอย่างนี้พระแม่จะสอนตลอดเลยใช่ไหมทำให้เราแบบยิ่งกินน้ำมนต์ยิ่งแบบ
ใช่ค่ะ
เร่งช่วยตัวเองให้มากขึ้นแล้วเวลาออกมามันโล่ง อืมเห็นไหม แล้วทำให้เรามีความมั่นใจว่าเออต่อไปเนี่ย
โล่ง
พลังงานที่อยู่กับเราก็คือเป็นพลังงานฝ่ายกุศล เป็นองค์ของเรา เป็นสิ่งที่อยู่กับเรา เป็นสิ่งที่เป็นเอื้อหนุนกับเราไอ้พลังงานที่เป็นอกุศลหรือพลังงานที่มันมันไม่ดีคือเขาไปแล้ว เรารู้สึกโล่งใจสบายใจและปลอดภัย
ค่ะ
นะแต่วันที่ยังไม่ได้อาบไม่เคลียร์เงี้ยเรายังมีความแบบ มันใช่ไหมใช่ไหมไอ้ที่อยู่กับเราเนี่ยมันใช่ไหม ใช่ไหมมีเรามีอะไรหรือเปล่า
ใช่
แต่ตอนนี้รู้สึกยังไง
รู้สึกโล่งรู้สึกไม่คิดมาก
อืม
ตอนแรกอะคิดว่า อะ ของแท้หรือเปล่า
อืม
ของจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ย โล่งไม่ไม่ได้คิดอะไรค่ะ
อืม
รู้สึกสบายตัว
อืมพอได้อาบน้ำมนต์แล้วเห็นไหม